โอ้ย หอยใหญ่
อย่าแบบนี้ อย่าเฮ็ดแบบนี้ อย่าเฮ็ดแบบนี้ อย่าเฮ็ดแบบนี้
โอ้ย
มันบ่แม่นแนว บ่แม่นแนว ฮ้องว่าบ่สิมาอันนี้ ต้มเด้อเว้ย
กบใหญ่ครับ โอ้ สองตัว โดดดาวๆ อยู่พุ้น โอ้ย กบใหญ่ กบใหญ่ อ๋อ ฝนตก มื้อนี้ฝนตก ปลาตื่น มื้อนี้ฝนตก สิพาปิ้งปลาปิ้งหอยกิน จั่งสิออกใส่มอง ยามมืดๆ โอ้ย นกเป็ดน้ำก็หลาย จับนกเป็ดน้ำกันนะ เสิร์นเข้าไป อุ้ย นกเป็ดน้ำสามโต โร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  เอ้ย มื้อนี้ฝนตกครับ บรรยากาศดี ฝนตก ออกหาปลายามเว็นบ่ได้ดอก ฝนเปียก โอ้ย อากาศดีครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเด้อครับ เอฟซีทั้งหลาย ไผอยู่ใกล้สิมาก็มา เดี๋ยวสิเฮ็ดต้มปลานิลน้อยสู่กิน
พอได้ซดอยู่ พอได้ซด
พอได้ซดอยู่ อ่ะ แจ่ว ผงนัว แซ่บนัว ซัวแนบ โอ้ย บรรยากาศกลางทุ่งมืดละเด้อ อันนี้ข้าวคั่ว อันนี้ อ้าว แกงปลานิลน้อยใส่ผักขะแยง ยามแลงอยู่ทุ่งเพิ่นว่า อ้าว ไฟลุกแล้ว ตะลูดขี้เซา เขาเอิ้นหยังว่าขี้เซาบ่
<laughs>
ก้อนเซา ทำไมเขาถึงเรียกว่าก้อนเซา บ่คือว่าเอิ้นว่าก้อนฮ้อนนะ มา ข้างเทิงเลยบ่
เอ้า ตะแกรงเฮาอยู่ไส
เอาใส่ นี่แหละ โอ้ บรรยากาศอยู่นา ใส่ผักขะแยงหน่อย ผักบุ้ง
อ้าว
น่า ได้ทีละ หักบ่ เบ้ย ไฟลุกโซนมันนะ เอามา ความสว่างมาใกล้ๆ แน่ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ว่าทุ่งนาเฮาม่วนปานใดมื้อนี้ ถึงบ่ได้ล่าปลายามเว็นมื้อนี้ แต่เดี๋ยวอีกสักครู่ เดี๋ยวจัดให้ อีสานขนานแท้ 100% ครับ แกงใส่ผักขะแยง นี่แหละพ่อครัวลูกทุ่งขนานแท้ 100% ต้องพ่อครัวลูกทุ่งเท่านั้นนะครับ ครับท่าน อ้าว มื้อนี้เขาจะไปเลือกตั้งนะครับ เหลือสองคนก็กินซ้ำนี่ล่ะ นี่ครับ เฮาเฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ เครื่องปรุง อ้าว ใส่เลยเนาะ เดือดแล้ว คือสิแซ่บไปดอกวะ ผสมมาแล้ว
ตักน้ำเลยติ จุ่มน้ำเลย หยวกๆ ใส่เลย
ยอกๆ ใส่เพิ่นน่ะ เดี๋ยวผักขะแยงอยู่ใส่ ใส่เลยบ่ผักขะแยงอะ มือถ่ายจักหน่อย
ชิมรสชาติมันได้นะ
ซิมเบิ่งด้วย คนๆ ซิมเบิ่ง โอ้ย พริกขั่วได้เนี่ยหอมคือสิเผ็ดอยู่ว่ะ
รสชาตินี่บอกไว้ก่อนก็ได้ ยังจืดอยู่
เห็นบ่ อันนี้ก็ใส่กอสระเกลือ เกลือไปอีก เห็นไหม อันนี้เกลือ ขาด บ่แม่น อันนี้ชูรส อ๋อ ขาดชูรส
ใส่เกลืออันใด
อันนั้นแน่ นั่น นู่นๆๆ ที่ขาวๆ น่ะ ขาวจั๊วะน่ะ
อันนี้ยังคัน
อันนั้นพริกว่าแม่นเหรอ เออ
อันนี้เด้
ข้าวคั่วอันน่ะ เกลือสีขาวนั่นแหละ เราต้มแบบดั้งเดิมครับ ใส่เกลือจะให้รสชาติที่ดีกว่า นี่เกลือมันจะเค็มเข้มข้นนัว
กินได้บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้กินดอก
ผักขะแยงลอยอยู่
ชิมแม่
ชิมได้ก็ได้เท่านั้นนั่นแหละ
ว้ายก็ชิมเองแล้วว่าผู้ที่ปรุง ปรุงไว้ก่อนก็ได้ตัวผักขะแยง นะรสชาติได้แล้วก็เติมผักขะแยงมาอีกงาน
เป็นได้เป็นได้ ได้อยู่
อย่าให้เค็มนะเอาแบบปลาแหลมปลาแหลมเค็มเย็นกินบ่ได้เด้
จัดไป เอา ผักขะแยงโดดจ้วม
จ้วมบวงจิก
นี่
เอาออกโลด เอาออกโลดฮะ
ไป
จับหูเอาออกโลด เออ พวกผีที่ไว้
พี่ทางนี้ อุตส่าห์เอากระด้งกระโตกยังวะ จะเข้าเอิ่นยังวะ แต่ว่า
ปลาโตก
สมัยเด็กน้อยเขาเอิ่นว่ากระโตก ทั้งอันนี้ทั้งเหนือเขาเอิ่นว่ายังบ่รู้
เอิ้นคันเว้ย เขาเอิ้นปลาโตกแล้ว
อุ้ย นี่ครับ บ้า คักบ่บาดนี้ นี่ ปลานิลน้อยใส่ผักขะแยง
แจ่วเป็นได้แจ่ว
แจ่วก็แซ่บแล้ว เพราะว่า ข้าวเหนียวตี้ตั้งแต่เช้าเละแล้วมั้งวะ เดี๋ยว
เดือดก็มี
นี่เด้ เฮาใส่กระติกมานี่เละแล้วมั้ง ตั้งแต่เช้าพุ้น
เป็นเหือแล้วไอ้ป่านนี้
โอ้ย แม่นแล้วเนี่ย
โอ้ย ใส่มากครับ เป็นเหือแล้วเว้ย
เป็นเหือ ข้าวเหนียวจ้ำปุดจ้ำปุด
ใส่มากเพราะว่าแล้วบอกห่อผ้า ใส่ห่อผ้าแล้วเว้ย ห่อเต็มที่
พากินข้าวอยู่ทงครับมื้อนี้ โอ้ย หอมผักขะแยงหวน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  หอมผักขะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา แอบแอบเสียงเขียดจะนามันฮ้องอยู่นี่เด้อ มามามา ซิมนำข้าวนำกัน อื้อหือ ผู้ใดอยู่เมืองกอกเมืองกรุงก็นึกถึงบ้านเด้อครับนี่ คัก อยู่ไสบ่คืออยู่บ้านนอกเฮาดอก แซ่บแบบพ่อครัวลูกทุ่ง ผักขะแยงนี่เป็นผักชั้นเลิศ ใส่หยังก็แซ่บ แกงหน่อไม้แฮ่งหอม หอยก็มีพุ้นน่ะ จัดกันสองคนครับมื้อนี้ แซ่บนัวพ่อครัวลูกทุ่งอย่าบอกใคร กินข้าวกับเสียงกบเสียงเขียดอยู่ท่งนาเนี่ยม่วนคัก
นอนเรียอะไร ปรุงได้แต่ก็แย่งจบเลย ใช้แห้งคือคนลงมา
เดี๋ยวถ่ายมัน ให้มันแตก เออ แตก
นี่นะเด้นี่ ผักขะแยงหน้า เพราะว่าเสร็จเบิด บ่เซ็นที่คิ้วนี่
ขะแยงนาเฮาต้องใส่ขี้ตมไว้ แช่ตั้งแต่แรกเลย ยองใส่ขี้ตมอะ
มันเนี่ย มันลง เอาห่มไว้ มันเฮ็ดดูมันหอด เปื่อยเลย
ผักบุ้งกับผักบุ้งในนาแล้วครับ
มันเปื่อยแล้วเอาคืนบ่ทันเลย มันเอามาแล้ว มื้อหนึ่งติดดิน
ผักบุ้งกรอบๆ ในนาบำรุงสายตา ว้าย เสียงสดแซ่บบ่ครับ โอ้ย หอยสามโคกหน่วยบักใหญ่
โคกได้นี่ โคกได้นี่
สามโคก
บอกนี่โคกได้
โคกหนองนาพุ่น <laughs> หอยหน่วยใหญ่ๆ สองหน่วยกลมๆ อึ้งตึง อู้ย โอ้ย อาหารการกินอยู่ท่งนาเฮาบ่อึด
ต้องยอมรับมันเลย
เอ้ย เจาะหอยล่ะ เจาะหอยล่ะ เจาะหอยสามโคกอ่ะ หอยสามโคกคืออะไรเฉลยนะครับ ก็คือหอยเชอรี่นั่นเอง
เป็นให้แค่แดงยังแบบเหลืออยู่
นี่ จุ่มใหญ่ๆ แน่เลย โอ้ย หอยใหญ่
ของหมักยัง
หอยใหญ่ ว่าสิเลียกินก่อนนะหอยน่ะ ธรรมดาเขาต้องเลียก่อนนะ <laughs> ใครเคยกินหอยบอกว่า ก่อนกินหอยนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดก่อน
จูบ
มันจูบ เฮ้ยเลีย เฮ้ยกินโลด เดี๋ยว ความอร่อยในตำนาน
จดบันทึกไว้เลยเนอะ ว่าใส่หยังแหน่
แซ่บอย่าบอกไผยังวะ
จ่าบ่อยู่นะ จ่ายกกล้องนะ มื้อนี้ก็ได้ยกหมดเลยจ่า อันอยู่
มาจับปลาน้ำขึ้นครับ น้ำขึ้น นี่ เขาเอิ้นว่าปลาบืน บืนปลา น้ำตื้น มาตักเอาโลด ใส่สวิงตัก มาล่อกบครับ ล่อให้กบออก อบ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 อยู่นี่ ปลาเข็งขึ้นครับ ฝนตกมื้อหนึ่งนะ วางหัวค่ำ โอ้ย เขียดฮ้อง กำลังล่อกบในป่านี่ ใส่ว่ากบฮ้องอยู่ใส่เด้ หางมเอาปลาเข็งในฮอยตีน น้ำตื้น น้ำมันบืนขึ้น ฝนตกครับ ได้พอป่นอยู่ถุงหนึ่งปลาเข็ง หากบครับ หากบ ล่อกบ
โอ้ย ไอ้โง่พ่อวะเนี่ย
ไอ้โง่ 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 ยกไอ้โง่สักอันหนึ่งด้วย
ฝนตกบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
เออ ฝนตกบ่ได้เฮ็ดหยังเลยวันนี้
โอ้ เบิ่งไอ้โง่ แต่พอป่นอยู่บ่
จะกู้อีโง่ได้พอป่นหรือเปล่า
เนื้อป่นกันสิแม่
ไอ้ปู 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 ไอ้ปู
โอ้ย ว่าจะป่นครับว่าแนวนี้
เห็นบ่
หอนแม่ครัวพุ่นเด้อ
โอ้ย จะตับพุ่นน่ะ อย่าว่าแต่ป่นพุ่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
แม่ครัวจะคั่วไว้บ่เท่านั้นแหละ
เอ้ย
เด้อ เอ้ย กบสอง
โอ้ย ปลานิลก็มี กบสอง หลายอยู่
โอ้ย ว่าหมอคั่วคั่วไว้บ่ยังวะ
อู้ย กบใหญ่ กบใหญ่
โอ้ย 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 อย่าแบบนี้ อย่าเฮ็ดแบบนี้ อย่าเฮ็ดแบบนี้ อย่าเฮ็ดแบบนี้
โอ้ย
มันบ่แม่นแนว บ่แม่นแนว ฮ้องว่าบ่สิมาแอบต้มเด้อเว้ย
กบใหญ่ครับ โอ้ สองตัว โดดดาวๆ อยู่พุ่น โอ้ย กบใหญ่ กบใหญ่
พูดไว้ พูดไว้
เบ้อ ดิ้นดาวๆ
หม้อนี่เข้าก่อนเด้นี่ จะปาก
โอ้ แดง ปากแตกเลย
พูดไว้
อ่ะ ไป หลายเข้าหลาย ตี
กบออกค่ะเนาะ
เออ เอ้ย อ้าว กู้ไอ้โง่มาแล้วก็ได้แล้วครับมื้อนี้ ฝนตกครับ ก็เลยไปกู้ไอ้โง่มาก็ได้กบนำได้ปลาเนี่ย ตามที่เห็นนะครับ อ่ะ มื้อนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ซะก่อน
ได้บ่ปานใด
เออ บ่ปานใด เดี๋ยวคลิปหน้าหมานกว่านี้
พอได้กินอยู่ เบิ่งผลงานก่อนเต้
เออ เนี่ย อันนี้ปลากระดี ได้
ปลากระเดิด
ได้กบตามที่เห็นในภาพที่แล้วนะ อันนี้
ปลากระเดิด สุดแท้แต่แม่ครัวเด้อ
เออ ตากแห้ง ตากแห้ง ไป